หนุ่มโดนไหม
ฮะ
หนุ่มโดนพุ้นละ หนุ่มโดนไหนมา บึกอะ
เงียบๆ ไว้ เงียบๆ ไว้ เดี๋ยวเขาจะนั่น หลุด
หลุดครับ
ปีนก่ะ อีพีอะ
มันจะพีอยู่
ฮะ
พีปลอม
เท่าไหร่ให้ทาย
ผมว่า 46 อะ
กราบสวัสดีเจ้า วันนี้พบกับช่องเรือดำหำซิ่งนะเจ้า วันนี้นะเจ้า เฮาปาท่านผู้ชมมาพบกับความมันตี้จังหวัดลำปางนะเจ้า วันนี้เฮามาลงบ่อของลูกพี่ยางนะเจ้า เชิญทุกคนรับชมความมันกั๋นได้เลยเจ้า
เย็นๆ มันบ่ดึงเตื้อมได้
อย่ามาขู่ค่ะ
โป๊ะมาสโลมโป๊ะชงโมชันเลย
ไปไหนหมดเนาะ
อุ๊ย มันมีกระหน่ำนี่
ไปโจดึงล่ะ แม่นก่อ ตั้งใจ๋กัดดึงแหจ้าน่ะ นั่น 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 ปะจี ปะจี
เอา เอา
เอาละเจ้า เอาละเจ้า อะหยังดึงแหละเจ้า
ตี้คนอื่นนี่ถมนะยาง ตี้อ้ายตั๋วเก่านี่ห้ามถม ห้ามถมว่ะ แต่เจ้ามันยังเอิ้นอีก
สามตั๋วละ ตั๋วตี้สามละอะ
บอกไอ้โจเอาลงแล้ว ไอ้โจว่าผืนเดียวอยู่
แม่น เพราะอู้กั๋นครั้งแรกคือว่าผืนเดียว อี้มันก็
เออ อันนี้มันได้ถมเด้อ ประสิทธิ์ช่วยอะ
<laughs>
อันนี้มันได้ถมเด้อ ได้ป้อช่วยอีก โอ้โห
ใครนะ อันนั้นแหละ โอ้ ทีมไผทีม ลำไผลำมันเด้อ ไผไผมันเด้อ
โอ้โห เว้ย
ขึ้นกับเข้า ขึ้นกับเข้า
ไหน ไหน ไหน
โอ้ กับเข้า ตัวใหญ่กับเข้า
โอ้
โอ้ อย่างอั้นน่ะ
แต่มันหวั่นกัน
แตะ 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 แตะ
โอ้ เอ้ย
ขอให้ได้ ขอให้ได้
เอามาตะพังพี่ ถอย ถอยมา ถอย ถอยมา ลากเรือมา ลากเรือมา
โอ้ โอ้ย เย้ ต้องเจอคำสั่งเมียก่อน ถึงจะได้ ต้องเจอคำสั่งเมียก่อนถึงจะได้
เอกชัยสู้ๆ เอกชัยสู้ๆ เด้อ แป้งหน้าเหลือ 2 บาทว่ะ
สามตัว
ได้กี่ตัวนี่ ลุงบุญตัว นี่ นี่ตัว สี่ตัวนี้เนาะ สี่ตัวก็โหนึ่ง วิทยาว่านแหปะแอ่นหน้าแอ่นหลังฮะนะ
อย่างละลุงมาหอมแก้มกันด้วย
เดี๋ยวจะว่ายไปหอมแก้มละ ก็เดี๋ยวกัน นี่ว่าคอนเทนต์ว่ะ อันรอบแรกกี้คอนเทนต์เนาะ อันนี้ของจริงของแต๊ละ เออ ทำได้นี่นอนบ่หลับแน่นอนอะ ไอ้โจ้นะ บึ้นตดโต เฮ้ย ขนาดนะ
สีของมันแล้ว
กะปุ้นก็ออกสองเตื้อก่อน เข้าแล้วออกสองเตื้อบ่ได้
แต่ถ้าเมื่อกี้นี่ ถ้าคนไวกว่าน้องนี่ ถ้าได้กำคู่เลยนะพี่
ฮะ
ของน้องเข้ากำคู่เลยนะ
กะ
แล้วก็ถมได้ตัวเดียว มาตานน้องกระตึ้งจิ อันหยังใส่ๆ ขวาๆ อยู่หั่นนะ กะอันหยังกำหัว
เอายกผลประโยชน์ให้กู
ยิ้มดึงแห้งๆ ไปโดนละ โดนแล้ว เดี๋ยวไปอยู่ ใหญ่แต่
เอาละเจ้า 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 โปรดติดตามและรับชม ช่อง <laughs> ยูทูบช่อง เรือดำหำซิ่งกันด้วยนะเจ้า เอาละเจ้า ทีมงานเฮาโดนแล้วเจ้า เออ ออกปุ้นเด้อ กล้วย ออกปุ้น กล้วย กล้วย โลดไปปุ้น
กาโลดนี่น้ำมันตายไปนักอะนะ
กะโฮ่ กะโฮ่ กะโฮ่นะเจ้า กะโฮ่ กะโฮ่ เอาขึ้นโชว์ ขึ้นโชว์ กะโฮ่ใหญ่นะ มาฮับซื้อโล 150 เอาละเจ้า อียา มาละเจ้า ทีมงานเรือดำหำซิ่งของเฮา มาดูแหมผืน
เดี๋ยวตั๋วนี้ขึ้นก่อน ขึ้นมา โอ้ ปลาดูด ปลาดูดนี่จ้ะ
ดึงแล้ว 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 <laughs> ของแท้ว่ะ โอ้ เพี้ย เพี้ย โอ้ เพี้ย ดู <laughs> โอ้ เพี้ย <laughs> มาเพ่แล้ว เจ้าขาว อันนี้ออกเพ่แล้ว
ใครจะเป็นผู้โชคดีหรือ
ต้องเป็นผู้โชคดี
ใครจะเป็นผู้โชคดี กี่ตั๋วนะ
กระโห้ตั๋ว 30 โลเน่อ
มายางกะล้อนี่ สามตั๋วแล้วเนาะปี้น้อง สามกับสี่
สามตึงกระโห้ สี่กับนี่
เข้ากี่ตั๋ว เข้าตั๋วเดียว ได้ก่อ เดี๋ยวไอ้โจ้อย่าม่วนหน้าโซ่ละเดี๋ยว
ป้อ มาถึงมือป้อเริ่มแล้ว
ลุงมาเฟ่
นึกก่อน แหดี แหเหนียว แหเฮาเหนียว
ได้ก่อ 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 ได้ก่อ
โอ้ มันกะโห้เอ้ย ยัง เฮามีเรื่องต้องอู้กั๋นละ ยัง เฮามีเรื่องต้องอู้กั๋นแล้ว
ไอ้โห้ไว้นับใส่
เจ๊ เสียใจ๋ด้วยกระโหมนักนะเจ๊
เออ กระโห้รุ่น 30 แล้วนะ
ไอ้ยอ
อันนี้ใผจะหมายตัวนี้
มันโดนบ่หีนี่ก็
มีจดจื่อด้วยนะ เอานี่มาฮ้องกัน
ย้ำวันนี้
คนสู้ป๋าอะ แต่ป๋าดันสู้กลับอะ
อย่างตามดิ่งตกน้ำ
เอามาเข้าฝั่งให้ก็ได้พี่
บ่หันเหียนะ
อยู่ด้วยกันมีมาหานะ
เกิดหยังขึ้น
ห้าตั๋วแล้วก็โจ
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
เอาไปปล่อยตักสาวนี่เลย นี่มันปูดหาปานปลาแห้งเหรอ
ไอ้ยา ได้แล้ว เบื้องหลังใช่ไหมนะ อันนี้ได้เบื้องหลังมาเต้
น้องแพรว
เมื่อกี้มันได้
โอ้
เก็บเปิดก็กระลากก็มาไอ้กล้วยไปเกี้ย
ปล่อย ปล่อยเหีย ปล่อยเหีย ปล่อยเหีย
แล้วปล่อยใส่ถังนี่ก้า ถ้าบ่นับก็ปล่อยใส่ถังนะก้า
อันนี้ก็คือผลงานโดยรวมของทีมงานเรือดำหำซิ่งของเฮานะเจ้า คลิปหน้าเฮาจะปาป้อแม่ปี้น้องไปตะลุยเอาความมันตี้ไหนนะเจ้า ฝากป้อแม่ปี้น้องกดติดตามและฝากรับชมหื้อตวยนะเจ้า มาเจ้า เฮามาลุ้นป๋าตั๋วนี้ว่ามันจะมีน้ำหนักเต้าใดนะเจ้า
นุ่มโดนไหม
ฮะ
นุ่มโดนพุ้นละ นุ่มโดนไหนมา บึกอะ
เงียบๆ ไว้ เงียบๆ ไว้ เดี๋ยวเขาจะนั่น หลุด
หลุดครับ
ปีนก่ะ อีพีอะ
มันไม่ใช่ PE โอ้
ฮะ
PE ปลอม
เท่าไหร่ให้ทาย
มาแล้วเจ้า ตั๋วเลขอยู่ที่ 47 กิโล แล้วเจอกั๋นคลิปต่อไปนะเจ้า สวัสดีเจ้า